ทิกเกอร์คะ คุณทำอะไรอะ
เปล่าเปล่านี่
นี่คุณมองเห็นเหรอคะ
ไม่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  ฟ้าคุณก็รู้นี่ว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุกระจกตาผมได้รับความกระทบกระเทือน ผมมองไม่เห็นอะไรเลย
แล้วคุณดูหนังสือไร้สาระแบบนี้ได้ยังไง
อะไรไร้สาระ ไม่รู้ไม่มี ฟ้า วันนี้มีอะไรกินบ้างเนี่ยผมหิวแล้ว
วันนี้ มีอาหารโปรดของคุณเลยนะคะ
ฟ้า ทำไมกลิ่น กลิ่นมันเหม็นเหม็นแปลกๆอะ
ไม่แปลกหรอกค่ะที่รัก ได้แล้วค่ะ คุณกินเลย อันเนี้ยเป็นเมนูโปรดของคุณเลยนะคะ
อืมผมว่า ผมไม่ค่อยหิวแล้ว
อืม ฉันอุตส่าห์ทำให้ร้อนๆอ่ะ คุณกินเลยนะคะ
ผมไม่หิวแล้วอ่ะไม่เอา
ทำไมล่ะ นี่เป็นเมนูโปรดของคุณนะ กินหน่อยเถอะนะ
ไม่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 
มาฉันป้อน อาปากกว้างๆค่ะ เร็วๆคุณ ฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำให้นะ อาปาก อ้าม เป็นยังไงบ้างคะที่รัก อร่อยไหม
อร่อยมากเลยจ้ะ
แล้วคุณชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบ ถ้างั้น
ไม่เอาอิ่มแล้ว
คุณอย่าดื้อสิคะ มา อ้าปากกว้างๆนะ
ไม่ไม่เอา
เร็วๆเถอะนะฉันอุตส่าห์ทำให้กิน อ้าปากกว้างๆเร็ว อ้าปากกว้างๆสิคุณ งั้นคุณกินก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันมา
เฮ้ยอีอ้วนดำเว้ย
ตกลงนี่คุณมองเห็นสินะ
อืมไม่เห็น
แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าฉันปาหมอนใส่คุณ
คุณนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย คนเราเวลาสูญเสียการรับรู้ไปอย่างหนึ่ง การรับรู้อีกอย่างหนึ่งจะทำงานดี เมื่อกี้เนี้ยผมได้ยินเสียงอากาศแหวกมา
เห็นไหม ที่ผ่านมาเนี่ยแสดงว่าคุณมองเห็นมาตลอด
เออ กระจกตามอาจจะดีขึ้น แต่ว่า ผมก็จะมองไม่เห็น
เลิกโกหกได้แล้วทิกเกอร์ พอกันที ฉันไม่ทนกับคุณอีกต่อไปแล้ว คุณไม่ได้ต้องการคนรัก ไม่ได้ต้องการคู่ชีวิต แต่คุณต้องการคนใช้ ที่ฉันดูแลคุณ ฉันไม่เอาอีกต่อไปแล้ว ฉันจะไปปรึกษาทนาย เรื่องการหย่าคุณ
ฟ้า คนเรารักกันก็ต้องดูแลกันไม่ใช่เหรอ
รักเหรอ รักกันเนี่ยเขาไม่ทำแบบนี้หรอก คนที่เขารักกันเนี่ยนะ เขาจะซื่อสัตย์แล้วก็ให้เกียรติอีกคนเสมอ แต่สิ่งที่คุณทำเนี่ย เขาเรียกว่าเจ้าเล่ห์ เขาเรียกว่าหลอกลวง
แต่คุณเป็นเมียผม คุณต้องทำตามที่ผมบอก รีบไปกวาดพื้นให้เสร็จซะ และระหว่างนั้นนะ เช็ดไอ้นี่สะอาดด้วย
ฉันไม่ทำ พอกันที
กลับมานี่นะ อีอ้วน อีดำ แกจะหันหลังฉันแบบนี้ไม่ได้นะ อืม ปึ๊บ
ผมเสียใจด้วยนะครับที่ต้องแจ้งข่าวร้าย สมอง และกระดูกหุ้มสมองคุณเนี่ย ได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนัก จนทำให้ ระบบจอประสาทของคุณ หลุดลอก
มันหมายความว่ายังไงครับหมอ
มันหมายความว่า คุณจะไม่สามารถกลับมามองเห็นได้อีก นอกจากว่า คุณได้รับการผ่าตัด ที่เสี่ยงอันตราย และมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ถ้าเกิดข้อผิดพลาดระหว่างการผ่าตัด จะทำให้ คุณเป็นอัมพาตตลอดชีวิต
มันมันต้องมีทางอื่นสิครับหมอ
ผมเสียใจด้วยนะครับ แต่มันไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆ
ไม่
ทิกเกอร์คุณจะโวยวายทำไม
ไม่ ไม่ผมไม่อยากตาบอด
คุณอยากเป็นแบบนั้นอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ ฟ้าฟ้า คุณต้องช่วยผมนะผมรักคุณนะฟ้า
ผมรักคุณเหรอคุณโกหก
ไม่ฟ้าผมรักคุณจริงๆนะ
พอกันทีทิกเกอร์ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำให้ฉันเหมือนตกนรกทั้งเป็น
แต่ คุณเป็นเมียผมนะฟ้า
คุณก็ไปเรียกเพื่อนคุณมาช่วยสิ หรือไม่เนี่ยเรียกคนในหนังสือนิตยสารน่ะมาดูแลคุณแทนฉันก็ได้นะ นี่คุณ ฉันจะบอกอะไรให้คุณฟังอย่างนึงนะ ฉันคิดว่าเวรกรรมเนี่ยมันมีจริง แล้วตอนเนี้ย คุณก็กำลังชดใช้กรรมแบบเป็นสองเท่า
แต่คุณเป็นเมียผมนะ
ใช่ ก็แค่เคยเป็นแล้วฉันหวังว่าชาติเนี้ย เราอย่าได้เจอกันอีกเลย
ไม่ไม่ฟ้าฟ้าไม่ฟ้าไม่ฟ้า ฟ้า ไม่ ไม่